สวัสดีค่ะ อยากจะมาพูด อยากจะมาบอก อยากจะมาให้ทุกคนสำนึก กับอะไรที่เรามองไม่เห็น เช่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือดวงวิญญาณที่เป็นบรรพบุรุษของเรา ถูกไหมคะ ได้ฟังหลวงตาม้า ได้ฟังอาจารย์เรนนี่ รายการช่องส่องผีบ่อยๆ คุณรู้สึกไหมคะว่าโลกวิญญาณมันมีจริง พี่ว่าทุกคนสัมผัสได้ด้วย 1 อาจจะได้กลิ่น 2 อาจจะสัมผัสได้จากการที่ขนลุก พี่เป็นคนหนึ่งที่ สัมผัสได้กลิ่นกับขนลุกนะคะ แบบนี้หลายครั้งหลายหนก่อนที่จะรู้จักอาจารย์เรนนี่ก่อนที่จะดูนะคะ ของอะไรนะคำบรรยายของหลวงตาม้านะคะ เราก็เลยมานั่งพิจารณา หลวงตาม้าสอนเสมอเลยว่าสิ่งที่เราเจอถ้าเรารู้จักเอาสติ ไปพิจารณาสิ่งที่มันเกิดขึ้น คุณจะไม่รู้สึกถึงคำว่าทุกข์หรือสุขเลย เพราะมันเป็นเหมือนธรรมชาติที่ให้เราต้องรู้สึก เช่นบางคนเจอปัญหาหนักๆ คุณก็แค่พิจารณาเองว่าคนที่เจอทุกข์กว่าเรายังมีอีกต้องเยอะ ถูกไหมคะ คุณก็จะรู้สึกว่า อ๋อ จิบจิบ ถูกไหม แต่การที่ท่องคาถามาพัดพี่ว่าทำให้เรารู้สึกแล้วก็ทำให้เราคิดออกอย่างที่หลวงตามาสอนจริงๆ เพราะนั่นมันคือคำบทสวดที่มันปาฏิหาริย์สำหรับที่หลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดได้ เขาเรียกฮะ บรรจงสร้างถูกไหม สิ่งที่พี่ได้รับมาคือนะคะ สมัยก่อนพี่ไปนอนที่อะไรฮะเขาเรียกฮะ บ้านพักเนาะ ต่างอากาศนะคะ เป็นต่างจังหวัดจำไม่ได้แล้วจังหวัดอะไร เชื่อไหมว่า พี่ได้ยินเสียงคนกล ย้ายที่เขาก็ เนาะมาเปลี่ยนมานอนข้างๆ แล้วก็กลให้เราฟัง นี่คือสิ่งที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่สัมผัสได้ แต่นะคะ สมัยก่อนทำงานโรงงานนะคะ ทำงานบริษัทแถวบางปะกง ก็มีพนักงานคนหนึ่งก็เสียชีวิตนะคะ ก็สนิทกัน เชื่อไหมเขามาเข้าฝัน ว่ากลัวเขาไหม พี่บอกว่าถ้ามาดีไม่กลัวนะคะ เขามาดีค่ะ เขามาคือส่งกลิ่นให้เราได้กลิ่น แต่กลิ่นอันนั้นไม่ได้เหม็น กลิ่นอันนั้นคือกลิ่นหอมของแป้ง ซึ่งเขาน่าจะเป็นคน แถวกัมพูชาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ มันกลิ่นแป้งแบบไม่เราไม่เคยได้กลิ่นอะนะคะ ติดอยู่ตรงจมูก แล้วก็เลยมีความรู้สึก อ๋อเนี่ยเขามาแล้ว ถูกไหม เขามาบอกเราว่าเขามาแล้ว เขามาหาเราอะไรเงี้ย แล้วก็นะคะ พี่มีความรู้สึกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเรานะ ไม่ว่า เราจะเดินทางไปไหน มันจะปลอดภัย มันจะมีลางสังหรณ์ มันจะมีความรู้สึกเหมือนที่หลวงตามาพูดว่าเราจะมีลางสังหรณ์เสมอ เพราะฉะนั้นคุณอย่าทิ้งการสวดมนต์ ไม่ว่าบทนั้นจะเป็นอะไรนะคะ ที่คุณถนัดคุณจงทำเถอะ แต่พี่บอกได้เลยว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่สวดมนต์ไม่เป็น และจำบทสวดไม่ได้เลยสักบทหนึ่งนะคะ แต่ บทสวดมนต์ของคาถามหาจักรพรรดิจำได้ <laughs> บทเดียวเพราะฉะนั้นอาจารย์เรนนี่สอนว่าอะไรก็ได้ที่คุณท่องได้เวลาคุณจิตดับหรือตายนะคะคุณก็ยังท่องหนึ่งบทที่คุณสามารถนำทางให้คุณได้ว่าเหมือนเป็นแสงสว่างริบหรี่ให้คุณไปในทางที่ เหมาะที่ควรเช่นไม่ได้ไปลงในท้องหมูท้องหมาหรือไม่ได้ไปตกนรกถูกไหม เราก็ยังดีนะคะหรือการทำบุญเช่นตักบาตรตอนเช้า ทำบ้างไม่ทำบ้างก็ดีกว่าไม่ทำเลยถูกไหมพี่เป็นคนหนึ่งที่สมัยก่อนไม่ทำเลยพระมาบิณฑบาตถึงหน้าบ้านก็ไม่ทำเฉยๆนะคะมีความรู้สึกเฉยๆแต่พอมาดูอาจารย์เรนนี่มาดูหลวงตามาว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำไปมันได้ถึง อนาคต พี่โบ๊ทพาไปฮงซุยของเตี่ยของอาม่าของอากงเขาเนาะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยโลกของวิญญาณมันน่ากลัวเนาะแล้วเขาจะอยู่ยังไงเขาจะกินยังไงวะแล้วเขาปีหนึ่งเขาได้ บุญจากลูกหลานแค่ครั้งเดียวเหรอเพราะฉะนั้นเราจงจำไว้ว่าเรามีรูปมีนามเราสามารถทำบุญให้กับตัวเราเองได้เพื่อเอาไปใช้ในอนาคต มันโคตรเจ๋งเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ท่องคาถามหาจักรพรรดิรีบท่องเลยนะคะพี่ว่า มันจะจริงไม่จริงไม่รู้แต่ถ้าเกิดเรามีเสบียงบุญไว้แล้วมันคือสบายใจไงว่าเฮ้ยฉันตายไปฉันก็ยังมีบุญที่ฉันได้สร้างไว้ตัวเองกับรอลูกหลานหรือสามีหรือผัวมาทำให้ มันจะทำให้ไหม <laughs> เราไม่รู้เราทำแล้วจะถึงไหมไม่รู้แต่วันนี้เรามีสิทธิ์ที่จะทำเองทำเองค่ะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงเสมอสำหรับคำสอนของ พระพุทธเจ้านะคะโอเคเนาะไปละอย่าลืมท่องหามาจัดพัดกันนะคะ